พบกับ session แรกนะครับ เทรดไม่เป็นก็ลงทุนพอร์ตคริปโตได้ กับคุณสัญชัยปอปี CEO Cryptomind Advisory ครับ
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่มาเยี่ยมชมแล้วก็เข้ามาสู่ในเวิร์กช็อปนี้กัน ก็วันนี้หลาย ๆ คนก็อาจจะมีข้อสงสัยนะครับก่อนแรกเลยว่าตลาดคริปโตมันเกิดอะไรขึ้น มันลงเพราะอะไรมันทำไมลงเยอะอย่างนี้ผมต้อง address เรื่องนี้ก่อนเลยวันนี้ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติมากในตลาดคริปโต ในฐานะที่เราอยู่ในวงการนี้มานะประมาณ 5-6 ปีแล้ว ผมเจออย่างนี้มา 3-4 รอบแล้วเป็นเรื่องปกติครับที่มันจะมีเรื่อง correction เยอะๆ ในตลาดคริปโตถึงเราจะพูดเสมอนะครับ อย่างแรกเลยว่าลงทุนในคริปโตนี่ครับเงินเราต้องเย็นจริงๆ ต้องมองไปเลย 6 เดือนปีหนึ่งหรือมากกว่าปีหนึ่งด้วยซ้ำโดยเฉพาะการที่เราถือเหรียญใหญ่ๆเนี่ยผมว่าเป็นการจัดพอร์ตสำคัญ แล้วก็ถ้า ใครเข้ามาใหม่ไปซื้อเหรียญเล็ก ๆ ก็ถือว่าเป็นการรับรอง แต่ว่าไม่ต้องท้อใจไปนะ เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าอยู่ในตลาดนี้มันมีโอกาสให้เราเสมอ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ได้ หรือว่าเพิ่งเข้ามาเป็นมือใหม่ ถือว่าให้มองเรื่องนี้ครับเป็นโอกาสในตลาดนี้ไปในช่วงนี้ วันนี้ก็อาจจะมาเล่าเรื่องให้ฟังแล้วกันว่าบริษัท CryptoMind Group เนี่ยของเราทำอะไรบ้าง แล้วก็มีแตกต่างกับศูนย์ซื้อขายต่างๆไง แล้วก็มี Product อะไรให้ทุกท่านบ้าง ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ CryptoMind Group เนี่ยเรามีใบอนุญาต2ใบ มีบริษัทย่อยอยู่ 4 บริษัท อันแรกก็คือเป็น CryptoMind Advisory นะครับที่ผมเป็น CEO อยู่ อันนี้เราจะโฟกัสเรื่องอะไรบ้างครับ เป็นเรื่องของ Research Research ในแง่นี้ทีมงาน Research เรามากกว่า 10 กว่าคนทำหน้าที่อะไรวิเคราะห์ตลาดตลอดเวลา พูดถึงเหรียญต่างๆ เขียนวิเคราะห์ Research Paper 166 หน้า วิเคราะห์ Outlook ว่าปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นมา เพราะปีนี้ตอนนี้เราก็พูดอยู่เสมอนะว่าปีนี้อาจจะดูเป็นทรง sideway แต่ตอนนี้มันเริ่มดูเป็นขาลงแล้ว ถามว่าจุดต่ำสุดตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ หลายๆคนก็บอกว่า 20,000 22,000 24,000 อันนี้เป็นการคาดเดานะ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยเราต้องอยู่ในเกมให้ได้ตลอดเวลา เราห้ามหลุดออกจากเกมนี้ไป ต้องใจแข็งไว้นะครับ นี่เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ถามต่อว่า advisory เนี่ยทำอะไรอีกนอกจาก research แล้วเราก็มีการทำ consult ให้องค์กรต่างๆ ที่อยากจะเข้ามาสู่ในโลกสินทรัพย์ดิจิทัล ไม่ว่าจะผ่านเรื่อง NFT Metaverse ทำเหรียญปรึกษานู่นนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราทำก็คือการจัดอีเวนต์ educational event อย่างนี้ครับที่มา MoneyExpo กัน แล้วก็มีงานใหญ่อย่าง Blockchain Thailand Genesis ที่จัดเหมือนกันในทุกๆ ปีนั่นเอง ส่วนใบอนุญาตที่เราได้ก็จะเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาสินทรัพย์ดิจิทัล อันนี้ก็ตรงตัวนะครับ มีอะไรอยากปรึกษาเนี่ยมาคุยกับด้าน CryptoMind Advisory ได้เลย ส่วนอีกขาหนึ่งครับเป็น Merkle Capital อันนี้เราก็ได้เป็นใบอนุญาตเหมือนกัน ก็คือผู้จัดการสินทรัพย์ดิจิทัล ก็เป็นสองใบอนุญาตนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ได้ เป็นบริษัทแรก อันนี้เราจะมีกลยุทธ์การลงทุนแล้วกันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ากลยุทธ์เรามีอะไรบ้าง แล้วก็อีกอันหนึงก็เป็น Elcrem ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ DeFi นั่นเอง ส่วนอีกข้างหนึ่งขวาสุดจะเห็นอยู่ว่าเป็น Cryptomind Asset ถามว่าทำอะไรบ้างก็เราจะมีการ incubate เป็นเหมือนคล้ายๆ Venture Builder Model ก็สร้างโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็ spin off ไป อย่างบางท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องเหรียญ GuildFi เราก็เป็นคนที่ช่วย incubate GuildFi ขึ้นมา แล้วสุดท้ายเขาก็ไป run โปรเจกต์เกี่ยวกับ GameFi ของเขาเอง ส่วนอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เรา incubate อยู่ก็ชื่อว่า Nimit Nation นะครับ อันนี้หลายๆท่านอาจจะเคยผ่านตามมาบ้างก็เป็นการพาคนก้าวสู่เข้าไปในโลก Metaverse นั่นเอง ส่วนที่ผมอยากจะสื่อวันนี้ครับในข้อดีของ Merkle ก่อนละกัน ว่าการที่เราจะเข้ามาสู่ในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลเพราะแต่ก่อนเนี่ยผมต้องพูดเลยตอนผมไปบรรยายที่ไหนเนี่ย คนก็จะถามว่าเราจะเริ่มเล่นยังไง บางคนก็บอกว่าเขาไม่มีเวลามอนิเตอร์ ไม่รู้จะจัดเก็บเปิด Exchange ที่ไหนจะจัดเก็บยังไง ถึงแม้เราเปิด Exchange นะยังมีเรื่องของ Phishing ที่เราต้องกังวลอยู่ บางคนก็ไปเปิด Exchange ผิดได้รับใบอนุญาตไม่ได้ไป Exchange ปลอมก็มีอีก เอาเงินเข้าออกเก็บเหรียญไม่เป็นวุ่นวายไปใหญ่ คืออันนี้ครับเราเห็นปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าเนื่องด้วย อันนี้ต้องพูดตามตรงผมก็เป็นเหมือนพี่ๆนะครับ ตอนเริ่มแรกที่เข้ามาเนี่ยในปี 2016 ผมก็งงมากตอนแรกเราใช้ศูนย์ซื้อขายต่างๆ ตอนนั้นยิ่งไม่มีอะไรบอกเลยนะว่าเข้ามาในโลกนี้ยังไงได้บ้างต้องเรียนรู้เองหมด ตอนแรกก็กลัวๆว่าเราสมัครในเว็บนี้มันจะได้เงินเราจะเข้าไปจริงหรือเปล่าโอ้ต้องเปิด 2FA อีก อีเมล notification อีก แล้วพอเข้าไปเสร็จปุ๊บงงอีกว่าจะกดซื้อขายยังไงเพราะไม่เคยเทรดมาก่อนเลยในชีวิตนี่พูดตามตรงนะนี่ประสบการณ์ตัวเอง เพราะผมก็มองว่าเรื่องการจัดเก็บและการเทรดอ่ะอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคน เพราะบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าจะดูกราฟยังไง จุดเข้าจุดออกดีหรือเปล่า ต้องมาปวดหัวนั่งมอนิเตอร์ตลอดเวลาเอาเงินเข้าเงินออกอีก อันนี้เราก็มาดูเรื่องของว่า Merkle ทำอะไรให้ลูกค้าเราบ้างดีกว่า ก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะมีการบริการว่าคุณเป็นนักลงทุนแนวไหนก่อน อย่างแรกก็จะมีทีมคล้ายๆ private wealth เลยครับ ก็จะมีทีม investment consultant ก็คือที่ปรึกษาการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลนะ แล้วจะมี relationship manager ที่เราเรียกว่า RM เหมือนช่วยดูแลลูกค้าลูกค้าเดินเข้ามาบอกว่าเนี่ยผมอยากจะเข้าสู่ในโลกสินทรัพย์ดิจิทัลมาก แต่ผมไม่รู้จะเริ่มยังไง ผมอยากเข้ามากเนี่ยช่วยแนะนำผมหน่อยจำนวนเงินผมมี A B C D มีจำนวน1 ล้าน1 แสน5 แสน2 ล้าน เรามีหมดนะครับตั้งแต่100,000 บาทจนถึง30 ล้านหรือ50 ล้านก็มีลูกค้าคนละแบบกันหมด เราก็ต้องเข้าใจลูกค้าครับว่าการที่เขาจะเข้ามาเนี่ยจุดประสงค์เขาคืออะไร เพราะเรารู้อยู่แล้วลูกค้าทุกคนน่ะมี risk appetite ไม่เหมือนกัน ก็คือความเสี่ยงที่เขารับได้ไม่เหมือนกัน เขาก็ต้องเข้ามาดูอีกว่า เราก็ต้องเข้าไปคุยกับเขาก่อนว่าจุดประสงค์ของการที่คุณเข้ามาเนี่ย คุณต้องการอะไร ต้องการ return น้อยๆแต่ safe หรือว่าต้องการซิ่งหน่อย หรือว่าต้องการว่าโอเคเข้ามาหาผลประโยชน์ยังไงได้บ้าง ซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยที่ผมบอกตลอดเวลาว่าของเรามีบริการครบถ้วน มีใบอนุญาต พาลูกค้าลงทุนเข้ามาลงทุนในเรื่องพวกนี้อย่างสบายใจ ไม่พอจากนั้นนะครับ เราก็มีเรื่องของการที่ว่าพอเข้ามาลงทุนกับเราเนี่ย เราเป็นเหมือนคู่คิดให้เขา เป็นที่ปรึกษาให้เขา เกิดปัญหาอย่างช่วงนี้ผมบอกให้เลย3วันที่ผ่านมา โทรศัพท์ผมดังทั้งวัน ลูกค้าทุกคนผมก็รับหมด IC ทุกคนไม่มีเวลานอนครับช่วงนี้ RM ทุกคนก็รับสายกันหมด เพื่อจะ educate ว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับตลาดอยู่ ถ้าคุณไม่เคยเจอเนี่ย เราก็จะมีแนะนำให้คุณว่าคุณควรจะทำยังไงบ้างในช่วงนี้ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะเข้ามาใหม่ ยังกลัวมากๆเลยว่าจะเข้ามายังไงเนี่ย ก็ทีม IC กับ RM เราก็ยินดีดูแลทุกท่านในตรงนี้ ส่วนที่สำคัญเลยที่เรามองเรื่องของ security เพราะนี่เราเดียวเรื่องเงินนะ เราก็จะมีเรื่องของ custodian service ที่เราเก็บ ถือเงินลูกค้าปุ๊บในแต่ละกลยุทธ์ของเราเนี่ยครับแล้วจัดเก็บให้ลูกค้าก็จะได้เป็น NAV กลับไป ดู return ของเวลา มีอะไรก็ปรึกษาเราได้ ก็เป็นผู้คิด เราก็ยังมีการแนะนำ educate เขาไปด้วยกันอีกว่ามีการส่งข่าวสารให้เรื่อยๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับตลาดอยู่ช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นกับ UST Luna นู่นนี่ เหตุการณ์พวกนี้มันผูกพันยังไงบ้างใน ภาพรวมของตลาดณวันนี้นั่นเอง ส่วนที่อยากจะให้ดูครับเนี่ยว่าเรามี การคัดกรองเหรียญยังไง คือผมว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมาก เพราะตอนผมอันนี้ทุกท่านก็น่าจะรู้ว่ามันมีเป็นพันๆเหรียญในตลาดเนี่ย เราจะเข้ามาในนี้แล้วอันไหนเหรียญไหนมันดีไม่ดียังไง คือทีมเราอะครับผมต้องบอกเลยทีม research ของเรานะ แล้วก็ทีม investment ก็เลยดีไซน์เป็น framework ออกมานะครับ ว่าดูตั้งแต่เลยว่าsmart contract layer protocol เอาคัดเหรียญมาก่อน ไปดูถึงว่า strategy เนี่ยเหรียญนี้พวกนี้อยู่ใน sector ไหน ไปอ่านถึง white paper ไปดูถึงเทรนด์ในตลาด ไปดูถึงการจังหวะเข้าออก ก็เลยเซตมาเป็นกลยุทธ์ได้นั่นเอง เพราะเราจริงๆ อันนี้เป็นภาพแค่ส่วนหนึ่งนะครับ จะมีประกอบอีกหลาย ๆ อย่างที่ อาจจะเป็นที่ว่าเรายังไม่ได้โชว์ให้ดูนะครับ ในมุมที่ว่าการที่เราจะไปคัดเหรียญเนี่ย มันไม่ได้คัดเหรียญง่ายๆ ผมจะบอกพี่ๆอย่างนี้แล้วกันว่าบางคนเนี่ยเชื่อคนนู้นคนนี้เข้ามาซื้อเหรียญตัวนี้สิเรายังไม่รู้เลยเหรียญมันคืออะไร แต่ทีมเรามีการรู้ลึกซึ้งนะครับ ว่าเหรียญพวกนี้มันคืออะไรทำอะไรอยู่ แล้วก็มันจะเติบโตมีโอกาสไปได้ไงบ้าง ซึ่งมันก็เป็นที่มาครับการที่เราเซตกลยุทธ์ที่เราเรียกว่ากลยุทธ์แล้วกันแต่ละกลยุทธ์มีอะไรบ้าง อันนี้มาเจาะลึกนิดนึงแล้วกันครับ อันแรกก็คือเรียกว่า M Bitcoin Alpha ก็คือเป็นการลงทุนใน Bitcoin อย่างเดียว fully invest 100% ถามว่าคนเข้ามาตรงนี้ทำไมก็เราให้มองเลยครับว่า Bitcoin เป็นเหมือนทองคำดิจิตอลเห็นง่ายๆ เห็นภาพง่ายๆว่าถ้าคุณซื้อตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอยู่ ถ้าคุณซื้อในราคาที่ต่ำกว่า 30,000 ช่วงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า เป็นจุดที่ต่ำกว่าหลายๆกองทุนใหญ่ทั่วโลกที่เขาซื้อกันนะราคาบางคนก็ไปซื้อจุดที่ 35,000 อย่างประเทศเอลซัลวาดอร์เนี่ยไปซื้อบิตคอยน์ที่ราคาเฉลี่ยมากกว่า 30,000 ดอลลาร์นะครับต่อหนึ่งบิตคอยน์ ถือว่าจุดนี้เป็นจุด วิกฤตไหมผมว่าเป็นโอกาส ผมจะมองวิกฤตเป็นโอกาสเสมอในจุดนี้นะ อย่าให้panic กันแล้วกัน อันที่สองก็คืออย่างที่ผมบอกเป็นตัวเหรียญ large cap large cap ก็เป็นเหรียญที่มีศักยภาพตัวใหญ่หน่อย ซึ่งเราไม่ได้เลือก large cap มั่วๆนะครับ เราก็ต้องกลับไปดูหน้านี้ครับ ก็framework ของเราว่ามีอะไรบ้าง แล้วไปคัดสรรมาว่าเออเหรียญที่เรานิยามว่า large cap มันคืออะไร และบางเหรียญนะที่มันอยู่ใน market cap อย่างเงี้ย top 10 เราไม่ได้เอาจากนั้นมาอย่างเดียว เราจะมีนิยามของเราด้วยว่าเออจะคัดออกมายังไง ตัวไหนอย่างบางตัวเรามองว่าอาจจะเป็นเหรียญซิ่งไปหน่อยก็อาจจะเอาออกอย่างไม่ว่าจะเป็นเหรียญเล็ก ๆ ไม่ว่าจะเป็นชิบะเหรียญมีมอย่างเงี้ยครับเอาออกไปหรือว่า Bitcoin Cash อย่างเงี้ยที่อาจจะมีความเสี่ยงหน่อยก็ไม่ได้เอาเข้ามาใน large cap fund ของเรา ส่วนที่ 3 กับ 4 เนี่ยเป็นสองกลยุทธ์ที่เราเพิ่งเปิดตัวในสิ้นเดือนมกราก็คืออันแรกเลยก็คือตัว M Blockchain M Blockchain ก็คือไปลงทุนใน พื้นฐานแล้วกัน ของไอตัวบล็อกเชนต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเหรียญ Ethereum Binance Smart Chain Avalanche Solana อะไรก็ตามเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นการที่ว่าถ้าคุณมองว่า ตลาดคริปโตมันจะมีการเติบโตมีแอปพลิเคชันสร้างเยอะแยะเต็มไปหมด มีGameFi ที่จะต้องมาสร้างบน infrastructure พวกนี้ มี NFT ที่ต้องมาสร้างเทรดกันในพวกนี้GameFi DeFi อะไรก็ว่ากันไปเนี่ย เราก็ถือว่าคุณลงกับตรงนี้ M Blockchain เนี่ย เราก็จะเป็นการคัดเหรียญ Blue Chip Layer 1 Protocol แล้วก็คือเป็น Smart Contract Protocol เข้ามาในนี้ ถามว่าเราแตกต่างกันยังไงกับที่ถ้าคุณซื้อเอง เราจะมีการมอนิเตอร์นะครับว่าเหรียญพวก Blockchain Layer 1เนี่ยอันไหนอยู่ในเทรนด์บ้างหรืออันไหนออกจากเทรนด์ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆในเดือน 2 หรือเดือน 3 เนี่ย ที่เรามองว่าไอเหรียญอย่าง Avalanche มันจะมีประกาศทำ subnet ขึ้นมา GameFi มหาศาลเนี่ยครับจะเริ่มมาสร้างบนเหรียญ Avalanche เราก็จะปรับสัดส่วนว่าลดสัดส่วนเหรียญอื่นเข้ามา เพิ่มสัดส่วนการถือ Avalanche ขึ้นมา เพราะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ถ้าพี่ๆไม่ได้ตามตลอดเนี่ยก็คงไม่ได้ทราบเรื่องพวกนี้ แต่เรามีทีมวิเคราะห์ทีม research ก็คือเป็น fully invest สมมติเดือนหน้าเนี่ยเราบอกเลยว่าเหรียญเลเวลหนึ่งบางตัวเนี่ยเราต้องเอาออกจากกองไป เพราะว่าอาจจะมีปัญหาหรือหมดอนาคตได้อย่างเงี้ย เราก็เอาออกไปแล้วเอาตัวอื่นขึ้นมา ก็เป็นเหมือน bet กับทั้ง sector นี้ในตัว blockchain infrastructure ส่วน M Metaverse ก็คล้ายๆกัน เพราะว่าคนมาถามเยอะว่า ในโลก Metaverse ของตัวคริปโตเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง เราก็เลยทำเป็น กลยุทธ์ที่เรียกว่า M Metaverse ขึ้นมา ก็ตอนนี้ก็มีอยู่ 4 เหรียญ ก็มีอย่าง Sandbox Decentraland Enjin และตัว ApeCoin ถามว่าตัว Metaverse มันมาไหมมาแน่นอนครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นขาลงของช่วง Metaverse ปีที่แล้วมันก็ขึ้นมาเยอะแล้ว แต่คิดว่าช่วงนี้ครับอาจจะเป็น ช่วงที่ตลาดมันตกเยอะๆมันก็กระทบไปหมดแหละในทุกๆสัดส่วนของตลาดนั่นเอง ส่วนอย่างที่บอกครับก็คือความแตกต่างก็คือว่า ข้อแรกเลยเราอยากลงทุนแต่ไม่มีเวลาเนี่ยเราทำไงก็มาลงทุนกับ Merkle เรามีคนดูแลให้มีทีมงานช่วย support คุณ มีพวก research ต่างๆช่วย support แล้วอธิบายให้ฟัง โดนแฮ็กนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยมากับเราปุ๊บเรามี custodian service แก้ปัญหานี้พี่นอนหลับสบายใจแน่นอน อย่างที่สามไม่รู้ว่าควรลงทุนเหรียญอะไรดี ก็ตอบโจทย์โดยการที่เรามีกลยุทธ์ที่แยกไว้ ตอนนี้ก็อาจจะดูน้อยนะครับ มีแค่ 4 กลยุทธ์ แต่อนาคตเราก็ค่อยๆเพิ่ม product ของเราไปนั่นเอง ว่าจะเพิ่มอะไรบ้าง ส่วนมาพูดถึงโปรโมชั่นแล้วกันในงาน MoneyExpo นะครับ ก็วันนี้ก็ถ้าร่วมกิจกรรมถ้าทำ KYC เสร็จก็เนี่ยครับ อันแรกเลยที่เรามี Research Paper นะครับ ตัว Cryptomind Research Outlook 166 หน้านะ ถ้าใครยังไม่ได้อ่าน ผมบอกเลยว่าไอเนี้ย Research นี่เราไปรวม ข่าวสารจากทั่วโลกมา Research Paper ต่างๆ แล้วบวกกับการวิเคราะห์ของ Research Team ที่มีมากกว่า 10 กว่าคนเนี่ยครับ เข้ามาวิเคราะห์ตลาดให้ฟัง ตั้งแต่ Macro Factor ตัว Bitcoin ตัว Layer 1 ตัว Metaverse ตัว NFT ผมว่าพี่ได้เล่มนี้ไปเนี่ย อ่านอ่านทีจะกระจ่างขึ้นว่า ในโลกนี้มันมีอะไรบ้าง แล้วเรายังไม่รู้อีกเยอะเลยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้ แล้วถ้ามีถ่ายรูปกับจากเพจเนี่ยครับก็อาจจะได้รับไอตัว Quarterly Research Outlook ขึ้นมา แล้วก็อันล่าสุดที่เราเพิ่งออกมาก็ตัวเป็น Metaverse Report นั่นเอง ก็ถ้าทำกิจกรรมพวกกดไลค์กดแชร์ Facebook Page เรานะครับ แล้วก็มีการทำ KYC ก็จะได้โปรโมชั่นต่างๆ อันนี้ยังมีโปรโมชั่นอีกเยอะนะครับ ก็ถ้าลงทุนกับเราจะได้อะไรบ้าง มีทั้งเสื้อแจกตาม tier เลยนะครับ วันนี้ถ้าเริ่มลงทุนได้ อันนี้ถ้ามีรายละเอียดหรือสนใจเพิ่มเติมก็เชิญที่บูธได้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จริง ๆ อาจจะมีการเปิดกลยุทธ์ใหม่ด้วยในเดี๋ยวคุณคิมก็จะมาเล่าให้ฟังว่ากลยุทธ์ e-growth เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วมันแตกต่างกับกลยุทธ์อื่นที่เรามียังไงไป ในรอบนี้ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามาฟังกัน แล้วถ้ามีคำถามอะไรก็ถามกันได้นะครับ ถ้าคนที่อยู่ที่นี่เดี๋ยวจะลงไปพูดคุยกันครับ ครับ ขอบคุณมากครับ